สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ เดี๋ยวเราใส่บาตรเช้ากันนะคะ พระสี่รูปนะคะวันนี้
โอ้ แปลว่ากองบุญเขาเอามาให้เฮาอันกองบุญบ่
แม่น เออ ถ้าใส่รถมาบ้านกองนึง เอาไปวัดบ้านกองนึง
เออ ไปถือแล้วก็ดี
ก็จะได้ของแจก
ดีแล้วแจกแล้วคนละกองแล้วเนาะ
ก็สิเฮาก็สิบ่มาแจกให้อันนี้บ่ แม่ครูบ้านเฮาบ่ นั่นแหละ เอามานี่แหละ
มันเจ้าบูชาไปแล้ว เอาเทียน ฮะ
ผู้ใดสิได้มาบูชา อันนี้ขัน
เทียน เทียนให้ใส่เนี่ย
มาหลาเห็นบ่ เอาใส่อะไรไปทางใน ผมไปทางใน เอาออก เอาตัวนี้ออก เออ
เอาเทียน เขาให้เอามาเอาเทียนนะคะ
เทียนด่วนเอาไปล่างไปเลย
มีแล้วนะ เทียน
ศาลาเอาบุญก่อน
มื้อนี้วันพระเนาะ
แม่น
โอ้
ถวายพระเอาไป ยอมก็แล้วนะ
บ่ได้ไปจับ
ยาก
คนก็ตายแล้วนะ บ่อึดดอกไม้
ใส่เทียน
โอ้ แต่ไปนอนโรงพยาบาล
บาทได้ดอก แล้วก็ได้
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมนังนิธิตัง
อามะหังภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย